ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แอดก็มาตามต่อเนาะค่ะ เลขอยู่วัดปู่ขาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ มื้อนี้เฮามาตามต่อเนาะค่ะ คุณพ่อเนาะค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นได้ให้ไปหางเดียวเนาะค่ะ ก็บ่ได้เข้าเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าคันให้ 590 ไปก็ย้านมันหลายโตเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ลงให้ 590 เนาะค่ะ งวดนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะ ซึ่งหลานเพิ่นก็ให้ 624 เนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้เต็มๆ เนาะค่ะ เพิ่นก็กำลังมาเฮ็ดฮาวบันไดนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่น้ำใจจากคุณแม่เนาะค่ะ ที่เพิ่นพากันถืกเลขเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ได้มาเฮ็ดบันไดขึ้นไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งที่เฮามาถ่ายทำยังบ่มีบันไดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็ได้บันไดแล้วค่ะ ของที่มาของความโชคดีของงวดที่แล้วเนาะค่ะ 624 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้แอดก็มาตามต่อกับพ่อตาเนาะค่ะ สิบอกพ่อตาบอกให้เบิดเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีจักโตให้เว้าสู่พี่น้องป้องปายเฮาฟังนำกันเนาะค่ะ เฮามาไปรับชมรับฟังนำพ่อตาพร้อมๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้า
เออ
โอ้
มีหลานมาบอกว่าอีแม่ไปซื้อ เพิ่นว่า แม่ยายคำพันธ์ไปบอกนี่เลย อุ้ย คันเรามาบอกกูนี่กูถืกเด้นี่ว่า คันเราบอกมึงบ่จัก เขาซื้อลงเบิ่งว่า
246 หั่น
ถืกทางเฟซมันได้หลาย
โอ้ ซื้อทางเฟซ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ซื้อนำหลาน
โอ้ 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 โอ้
100 หนึ่งก็ได้ 85,000 นะเนาะ
เออ ก็จังว่าได้เงินมาเฮ็ดบันไดขึ้นหั่นน่ะเนาะ แม่นบ่
แม่น
โอ้
ถ่ายแล้วบันได
ถ่ายแล้ว ไปถ่ายบันไดแล้วแม่ ไปถ่ายบันได
70,000 80,000 เนาะ
ถืกนำเพิ่นนี่ล่ะ แม่ใหญ่บ่ได้ฝันดอก
ค่ะ
ถืกทางเฟซ เออ เลขโต๊ดกับบาทละ
มันเด่น
150 เนาะ 100 หนึ่งก็ได้ 15,000 200 ก็ได้ 30,000 เนาะ พอถืก 400 ก็ได้ 60,000 เนาะ
โอ้ สาธุ สาธุค่ะ
เลขสามโตเขาถืกบ่
แต่ว่าถืกแต่เลขสามโตงวดนี้
งวดถืกแต่เลขสามโตเลยบ่แม่
โอ้ สองโตบ่ถืกเด้
โตดหั่นน่ะถืกโตด
พ่อจ้า สวัสดีค่ะ
มา พระเอก
แม่ออมมาฝันนั่น ได้สองตัวแล้วเพิ่นอยากให้สามตัวติว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
เบิ่งเรือ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ คุณพ่อคะ หันหน้ามาทางนี้บัดนี้คุณพ่อ
ทั้งสองคน
ค่ะ คุณพ่อคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาตามโค้งสุดท้ายเลยนี่บัดนี้พ่อ ค่ะ
ใช่ปะ
ค่ะ โค้งสุดท้ายจวนจ่อมอมาแล้วเด้บัดนี้ เป็นจั่งใดพ่อ ฝัน
งวดนี้ติ
ฝันดีบ่พ่องวดนี้ฝัน
เออ ก็ไปเฮ็ดวัดมาอยู่สองสามมื้อ ว่าหั่นก็บ่ฝันดอก เมื่อวานนี่ก็เลยเทบันได เทบันไดแล้วก็เลยหดพญานาคให้เพิ่น ว่าปู่ต้องให้สามตัวเด้อมื้อนี้ว่าซั่น
ค่ะ
เออ
บอกไว้เลยล่ะติ
ต้องให้สามตัวเด้องวดนี้ว่าซั่น พอดีมานอนมื้อคืนนี่ฝันได้คือว่าอีหลีสามตัว แต่ว่ามันก็จักสิแม่นบ่แม่นนะ
ค่ะ
ความฝันเนาะ
เออ
ฝันจ๋าๆเลยว่าเท่าไปเนาะพ่อเนาะ
เออ
ขอปู่แล้วก็มาฝันเลยบ่พ่อ
ฝันแล้วมื้อคืนมาก็ฝัน มาเฮ็ดหลายมื้อเด้ บ่ฝันจักเทื่อ เขาก็ฝันมื้อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
พอดีก็เลยฝันว่าไปคือจั่งไปเที่ยวนี่ล่ะ
เอาเลขโทรศัพท์
คือจั่งไปเที่ยวกับหมวดไทเฮียนนี่ล่ะ หลายๆ สิกลับมาบ้าน
ค่ะ
เออ ก็เลยไปตีตั๋วรถบัส พอดีเขามาขายเลขพอดี เอาออมออมว่าซั่น ผมก็เลยว่า ออมออม มึงอันไปเบิ่งหมายเลขรถคันนี้ให้กูดูว่าซั่น
ค่ะ
หมายเลขตัวใดว่าซั่น กูสิไปซื้อเลขกันนำมันหมวดเขาขายเลขอยู่นี่สองคนว่าซั่น เออ เขาเลย บัดนี้ มันเลยไปเบิ่ง มันก็เลยบอกว่า ตัวใดล่ะ ตัวใดล่ะออม โอ้ย 512 หรือ 21 นี่ล่ะ พ่อใหญ่ว่าซั่น เออ เออ แล้วนั่นก็หูเมียเลยบัดนี้ เออ
แต่ว่าบอกเลขพ่อใหญ่หลอด
เออ
ที่เราได้ถูกหลายๆล้าน
เลขพ่อใหญ่หลอดเราก็ฝันอยู่คือกัน เราก็ฝันว่างวดแรกเราก็ฝัน มื้อแรกเราฝันได้ 32
มันเมื่อคืนก็เลยมา
กับ 11 ว่าซั่นเราว่า เมื่อคืนนี่เพิ่นเลยมาบอกซ้ำอีกว่าซั่นมันน่ะ
มันอธิษฐาน
สาม เออ มันอธิษฐาน
คันได้สองตัวบ่ได้
สองตัวมันบ่ได้ขายเด้ว่าซั่น บ่ได้น้อย มันได้น้อยเด้ว่าซั่น
บ่ได้สร้างเด้ว่าซั่น ก็ซื้อรองไว้เอา
มันก็เลยว่า อัน บัดนี้สามตัวสิเอาหยังใส่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยมาบอกซ้ำว่าเอาเก้าใส่ว่าซั่น มันเลยเป็น 932
โอ้ 932 นั่นตัวนึง
สองตัวตัวใดก็ 11
11 ว่าซั่น
อันนี้อันที่ว่าเพิ่นเคย
เพิ่นเคยฝัน
เป็นกกพาสร้าง
เพิ่นเคยฝันมาได้สร้างพญานาค
เราได้ถืกหลาย แต่ว่าเรา เพิ่นได้เป็น อบต. แล้วปู่เพิ่นเลยให้ซุมนี้ฝัน เพราะว่าเพิ่นได้ยศเพิ่นแล้ว
ค่ะ
น้องชายนี่ล่ะ เพิ่นอยู่กำแพง
ค่ะ
อันนี้เมื่อคืนเราเลยอธิษฐานสิได้เฮ็ดได้สร้าง ไก่มาบอกสามตัวเด้อ ปู่ก็สิได้เฮ็ดว่าซั่น
เพราะมันใส่งบหลายเนาะแม่เนาะ
จ้ะ มันใส่ แต่ว่าคันสิเฮ็ดพระ
มันเป็นเลข มันราคา มันเป็นเลขตัวเก่าที่ว่าข้อยฝันเทื่อนั้นนี่ เลข 12 มันเป็นหยังค่อยกลับมาอีก
ใช่พ่อ
มันก็กลับมาได้
กลับมาอีกข้อยว่า
เพื่อหมุนเวียนไปหั่นล่ะ
แต่ว่าบ่ทันได้บอกเด้ ซุมหมู่นี้บ่ทันได้บอกเด้ เขาเจ้ามาซุมกันมื้อเช้าก็บ่ได้เว้าเลยว่าเรื่อง
เจ้าก็มาถามเหมือนเดิมนั่นล่ะ ซุมเขาเจ้าก็ถืกนำหลายอยู่
ค่ะแม่
เพิ่นก็มาเฮ็ดซอยเฮ็ดซอยสร้างนั่นล่ะ
อันแนวความฝันเนาะ คันมันแม่นก็คือแม่น
แต่ว่าที่จริงมันก็พ่อใหญ่แล้วก็ฝันมา ก็นี่แหละงวดที่ 7 นี่แหละถืกมา
งวดว่างั้นบ่ถืก
งวดว่างั้นบ่ถืก
บ่ถืก
แม่นยายฝัน
ยายฝันถืก
อันนี้งวดที่ 7 แล้วแต่ฝากถืกมานี่นะ
ค่ะ
จ้ะ ก็ได้เฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ว่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิให้เทื่อเล็กเทื่อน้อย เทื่อละ 30,000 40,000 เทื่อละ 40,000 50,000
แต่ว่ามันหันบ่ได้ทุ่มจักเทื่อ คันว่าสิทุ่มก็คือจังบ่คัก บัดนั้นออกมาผัดแม่นอีหลี
แต่ว่าคันแม่นออก 46 ว่าหันก็สิได้หลายแสน
แม่นอยู่แม่
เพราะว่าพากันซื้อหนักเด้เลข 46 น่ะ วันนี้เพิ่นคันแม่นปีนขึ้นมาก็คือพากันโซกัน ก็พอดีได้แห่นาคนั่นล่ะ
ค่ะ
ไปแห่กัน
เขาเจ้าก็ได้
เขาเจ้าก็ได้หลายอยู่ สร้างเฮ็ดหอระฆังก็ได้อยู่ แล้วก็อยากมาถามล่ะเนาะ คันเฮ็ดสิแล้วแล้วเฮ็ดหอระฆังก็ได้ แต่เงินที่ว่าปู่เพิ่นให้เฮาถืกเลข
ค่ะ
บันไดเพิ่นก็มาให้เพิ่น
บันไดนี่ก็พอดีออกปั๊บก็พากันรวมเงินกันไปซื้อ
บันได
ราวบันไดเลย
ที่ลูกไปส่อง จ้ะ ลูกได้ไปส่องให้ FC เบิ่งนำอยู่
ก็พ่อใหญ่นี่ล่ะไปเฮ็ด
ค่ะ
ก็ได้งวดบางอย่างนี่
ได้มื้อวานนี่ล่ะ มื้อวานนี่ก็จ่มให้เพิ่นว่า คันบ่ได้บาดนี้บ่ได้มาเฮ็ดเด้ปู่เอ้ย ว่าซั่นดอก จ่มอยู่หั่น หดน้ำให้เพิ่นพร้อม เย็นๆ เอาเย็นๆ นี่ล่ะ มื้อแลงก็ไปบอกเด้อ ว่าซั่นดอก
แต่ว่าร่างทรงว่าเพิ่นสิมาเหยียบให้ใหม่มื้อแลง ร่างทรงก็มาตั้งแต่มื้อ
บ่
แต่ว่ามื้ออื่นนี่ร่างทรงเพิ่นก็เก่งเด้
ค่ะ
เพิ่นสิเห็นบางหันเห็นรูปพ่อใหญ่กับรูปยายมีสองคน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลาวว่าอยู่ใน ลาวสิเอาเงินไปเสี่ยง ลาวว่ามีแต่รูปพ่อใหญ่นี่ แต่ว่าลาวฝันมีแต่พ่อใหญ่นี่ หาบน้ำกับลาวอยู่หน้านั่นน่ะ สิแม่น
แต่ว่าข้อยก็ฝันเทื่อหนึ่ง ข้อยฝันเทื่อหนึ่ง ข้อยก็ฝันอีกแต่ก่อนพุ้นเด้เนาะ ข้อยฝันว่าข้อยเอาเลื่อยเคียงนี่ไปตัดไม้ ตัดออกมาท่อนใดก็มีเลข 4 ตัดออกมาอีกท่อนรุ่นก็มีเลข 4 ตัดออกมาอีกท่อนสุดท้ายก็มีเลข 4 มีเลข 4 อยู่สามท่อนเลย เอ้า คือมีแต่เลข 4 แท้ว่าซั่น เออ ฝันแต่หลายคืนแล้วล่ะ งวดก่อนข้อยก็ฝันได้ 90 อยู่ ข้อยบ่กล้าบอกหมู่เจ้า
ว่ามันสิหลาย
ว่ามันนั่นบ่คักบ่แน่ ข้อยก็เลยบ่บอก โอ้ ข้อยก็เลยมาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ก็ถืกทั้งบนทั้งล่าง เออ นั่นล่ะ 90 ก็ถืกล่าง
มันออก 09 แม่นบ่ล่ะเออ
ค่ะ
<laughs> เออ ข้อยฝันได้ 90 อยู่ ข้อยบ่ได้ โอ้ บ่บอกเพิ่นดอก ปัญหามันบ่ถืกมา ปฏิหลายตัวว่าซั่น ว่า
มันก็เป็นธรรมดาพ่อ บ่เป็นหยังดอกค่ะ ถืกหลุดมันก็ธรรมดาพ่อ อยู่ไสก็คือกัน
อีหยังหม่องใดก็คือกันล่ะ ค่ะ อาจารย์ดังๆ เพิ่นก็หลุดได้คือกัน
แม่น คันบุญพาวาสนา บุญสมพงษ์สิได้เฮ็ดได้สร้างมันทังสิมาโลดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ แต่ว่าที่จริงหั่น แต่ว่าสายพี่น้องถืกเบิดงวด ค่ะ บางอย่าง แม่ใหญ่นี่ก็ซ้ำว่าดึงมา ลาวก็มาได้เลขโต๊ด 300
บ่
ดึงลาวมาเฮ็ดนำกัน
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าก็ถืกทุกงวดอยู่อีหลี แต่ว่าบางหันเลขพ่อก็บ่เข้าอีหลี 12 หั่น เพราะว่า ค่ะ 90 นั่นพ่อบ่กล้าบอก
สร้างพญานาค เฮ็ดใส่เนาะ
เห็นลอตเตอรี่เขามาขายก็เลยซื้อไว้ 590 มันออก 09 เนาะ
ค่ะ
โอ้ย ห่ามึงเอ้ย มึงจะเป็น 09 ให้กูได้ลอตเตอรี่จักสองใบเนี่ยก็บ่ได้เนาะ
งวดนี้เอาไหมพ่อ งวดนี้เอาไหม
เออ
ค่ะ งวดนี้เพื่อเพื่อเอฟซีมีโชคมีหมานนำพ่อตากับยายเนาะค่ะ
หามันหมาน
กับแม่ยายเนาะค่ะ เพื่อมีบุญสัมพันธ์กันเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
เพิ่นว่าสายบุญสายพญานาคสิให้คือสิให้มาบอกเบิดสุคน แต่ว่าสิบ่ไป
ค่ะ โอ้
แต่ว่าจอบเอาอยู่นี่ จอบใหญ่นั่น
จอบ
แต่ว่าเพิ่นว่าหั่นสิมีสองคนร่างทรงเพิ่นว่า
ค่ะ
มีผู้ชายสองคน ผู้หนึ่งสิได้สองตัว ผู้หนึ่งสิได้สามตัว แต่ว่าก็ฟังๆ เพิ่นเบิ่งซะก่อน
ค่ะแม่
แต่เพิ่นเว้ายามใดก็แม่นยามนั้นเด้ล่ะ
แต่ว่าก็แม่น แต่ว่าคือยายก็คิดว่างวดนี้คือสิได้หลายอยู่ดอก ในความคิดของ
ในความคิดเนาะแม่เนาะ
เออ เพราะว่าความรู้สึกสิได้ มันสิได้สร้างนะ
ค่ะ
เออ เพราะว่ามันแล้วแล้ว
พุ้นละ มื้ออื่นพุ้นละก็สิแก้
มื้ออื่นพุ้นละ
มื้ออื่นล่ะสิหูแจ้งตาใสเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวสิโทรบอกดอก
ค่ะ
เดี๋ยวสิให้พี่โทรบอกเด้อ คันเปลี่ยนเด้อ
คันเปลี่ยนโทรบอกลูกเด้อ
จ้า จ้า
สิโทรบอก
เพราะว่าลูกสิไลฟ์สดสรุปโค้งสุดท้ายประมาณ 9 โมง 10 โมงอยู่ ค่ะ
สิโทรบอก
เออ ให้เพิ่นมาซะก่อน ให้ยายนั่น ลาวเฮ็ดโทรศัพท์เป็น
ค่ะ
โทรบอก
โอ้ โทรบอกลูกเด้อ
แต่ว่ามื้อนั้นว่าสิบอกพ่อใหญ่ บอกเพิ่นเด้อ สามตัวว่าสิบอก
ค่ะ
คันแม่นบอกหมู่เจ้าก็สิถืกโต
ไปล็อกเอาเบอร์แม่เพิ่นไว้ในหานั่น หาบางเทื่อสายของพ่อน่ะมันสิคนโทรเข้าดู มันสิซ้อนกัน เดี๋ยวขอเบอร์แม่ไว้นำแหน่ บอกตั้งส่วนตัวดอก ไปขอส่วนตัว
เด้ เด้ เบอร์มึงก็ได้
เออ เออ เบอร์แม่ก็ได้ค่ะ
ยายเล่แล้วเว้า
092 439 เดี๋ยวสิโทรบอกอยู่ดอก โค้งสุดท้ายก่อนสิบอกเพิ่นอยู่ดอก
สิบอกอยู่ดอก หรือโตนอยากให้ได้นำกันน่ะ ไปมาสร้าง
ค่ะ ค่ะนี่เด้อพี่น้องค่ะ สำหรับตัวดีตัวเด็ดฝากต้อนเนาะค่ะ อันนี้เป็นของพ่อตาฝันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อตาฝันนี่ 521 อันนี้เป็นเลขคุณพ่ออีกท่านหนึ่งเนาะ
จ้า
ค่ะ อันนี้เพิ่นก็ถืกล้านแตกคือกันนะคะ อันนี้ก็ 93211 ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คุณยายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้งวดที่แล้วได้ 60,000 นะคะ ทั้งๆ นั่น 529 กับ 640 เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ถ้าบ่มักก็ผ่านไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทางช่องก็เสนอให้เป็นแนวทางฝากต้อนเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ถืกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เลขน้องโบตัวใดน้อง
ค่ะ เลขน้องโบตัวเดียวกันเลยแม่ แต่ว่ามันสลับกันอยู่
เขาคูณหกประตูเนาะ
ค่ะ คูณหกประตู
ผู้ลืม
โอ้ น้องโบนี่สิเป็น เดี๋ยวเด้อแม่ ค่ะ บัดนี้ก็สิขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางเนาะพ่อค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ